สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมานำเสนอลุคแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ ที่แต่งตาเป็นสีนูดเบจแล้วก็แก้มสีออก กุหลาบ แล้วก็ปากจะเป็นสีออกชมพูประกายเรื่อยๆเท่านั้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะสามารถแต่งได้ทุกวัยนะคะ ตั้งแต่ข้าราชการใหม่ไปจนถึงข้าราชการที่แบบว่า ช่วยเหลือประชาชนมานานแล้วนะคะ แล้วก็สามารถยังสามารถแต่งได้กับแทบจะทุกสีผิวนะคะ ทุกเฉดแต่ผิวเข้มไปจนถึงผิวสีผิวค่อนข้างขาวนะคะ อย่างในกรณีนี้พิมขอให้ดูใกล้ๆนิดนะคะ ก็คือจะเป็นแต่งสีที่ออกนูดตรงเบ้าตา แล้วก็จะมีการตัดกระบอกตานิดนึงนะคะ โดยลุคนี้เนี่ยพิมได้รับ แรงบันดาลใจมาจากเจี๊ยบโสภิตนภาในรูปที่ให้เห็นไปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดอยากทราบว่าลุคนี้พิมแต่งอะไรยังไงบ้างใช้ product อะไรบ้างนะคะ ติดตามชมได้เลยนะคะพิมจะใช้
ขั้นตอนแรกของนี้
บี บี Magic Pack ไม่เบอร์หนึ่งนะคะ ชื่อ Light Beige ของ อี ทู ดี เป็นแป้งแข็งผสม บี บี แล้วนะคะ ใช้พัฟของเขาแล้วก็ ค่อยๆกดเนื้อแป้งบางๆนะคะ ลงให้ทั่วใบหน้า เปลือกตาด้วยก็ได้นะคะ จะได้ลองเป็น Eyeshadow Base ไปในตัว อาจจะเน้นตรงช่วงที่เรามีรูขุมขนกว้างนะคะไปได้ อย่างพิมก็จะมีรูขุมขนกว้างตรงช่วงแก้มตรงนี้ค่ะ อาจจะเพิ่มนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่หนาอยู่ดีนะคะ คือลงบางๆเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ต้องลงมาถึงช่วงคอก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แป้งตัวนี้เพื่อที่จะปรับสภาพสีผิวค่ะ จากนั้นเมื่อเริ่มเติมสีคิ้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้ใช้ด้านที่เป็นผู้แปรงแบบนี้นะคะ หวี คิ้วให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ต้องเติมสีคิ้วเยอะจนเกินไปนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติสำหรับตานะคะ ลุคที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีออกนูดแล้วก็มีการเขียนขอบตา แล้วก็ปัดมัสคาร่านะคะ โดยสีแรกที่จะใช้เนี่ยจะใช้เป็นสีออกเนื้อเนื้อสีนี้นะคะ ของ บี เอส ซี Sweet in the Sun Palette นะคะ ใช้แปรงหัวฟูธรรมดาแบบนี้ แต้มสีขึ้นมานะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วเปลือกตา โดยเน้นให้สีเข้มที่สุดตรงช่วงกระบอกตานะคะ แล้วก็ไล่ให้ฟุ้งขึ้นไปจนถึงช่วงประมาณใต้คิ้วค่ะ เป็นสีนูดที่สวยนะคะ เพราะเข้ากันได้กับสีผิวคิดว่าแทบจะทุกเฉดสีอะค่ะ จากนั้นก็จะใช้เป็น สีนี้นะคะ สีทองออกน้ำตาลเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นประกายนี้จะเป็นคามิเลียนนะคะ สามสิบหก ขัดสีพาเลต ก็ใช้สีนั้นเนี่ยในการทำเบ้าตาแบบตรงนี้นะคะ แต่ให้อ่อนๆ ไม่เข้มมาก ก็ใช้แปรงที่เป็นหัว เฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่เข้าไปตรงช่วงเบ้าตาค่ะที่เนี่ยถ้าเอาแปรงจิ้มจะรู้สึกได้ว่าเป็นช่วงที่สุดดวงตาลูกตาข้างในของเรานะคะก่อนที่จะถึงกระดูก กระดูกคิ้วกระดูกข้างบนตรงนี้ค่ะกระดูกเบ้าตา ก็เบลนออกนิดนึงนะคะเข้ามาทางด้านหัวตา จากนั้นก็ใช้สีเดิมแต้มเพิ่มอีกนิดนึงนะคะแล้วก็มา ทาที่ช่วงหางตาเพราะเขาจะมีประกายเหลือบๆสีน้ำตาลอยู่ที่ ช่วงล่างของดวงตาเล็กน้อย เท่านี้เองค่ะดวงตาเราก็ทาใช้สีเสร็จแล้วนะคะสำหรับ หลัง อายไลเนอร์เนี่ยวันนี้พิมจะใช้เป็น Maybelline Impact Express นะคะเป็น Liquid Eyeliner แบบนี้ก็จะเขียนเส้นบางๆนะคะจากหัวตาไปจนถึงหางตาแล้วก็ตวัดปลายเล็กน้อยนะคะ ลุคนี้เนี่ยใช้แต่งได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะเป็นอะไรที่เรียบร้อยมากแล้วก็ นูดถ้าเกิดสมมติอยากจะเปลี่ยนแปลงสีหรือเลือกคู่สีที่เข้มขึ้นก็เลือกได้นะคะ ดูสองข้างให้เท่ากันนะคะ เนื่องจากนี้เป็น Liquid Eyeliner พอหลังจากที่ทาพอหลังจากที่ทาเสร็จแล้วเนี่ยพิมมักจะใช้พัดพัดสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันใช้แปรงที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะจุ่มในอายแชโดว์สีดำสนิทอันนี้ใช้ของ Avignon Palette นะคะเพื่อที่จะเซต เจ้าอายไลเนอร์นี้ที่เราเพิ่งจะกรีดลงไป ถ้าคุณตาสองชั้นหลบในของพิมนะคะก็พยายามอย่าเพิ่งลืมตาขึ้นไปเพราะอยากจะรอให้มัน แห้งสนิทก่อนมันจะได้ไม่ ขึ้นมาติดตรงนี้อย่างข้างนี้ค่ะคือพอแต่งสักพักมันก็จะมีขึ้นมาติดบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราในช่วงแรกเราพยายามหลับตาไว้หน่อยนะคะ มองต่ำ อะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้ หลังจากนั้นสำหรับ ขอบตาล่างนะคะจะใช้เป็น เอ่ออายไลเนอร์ของเดจาวูนี้พิมได้แถมมานะคะเป็นสีน้ำตาล ก็ดันก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะดันขึ้นมามีแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ก็ดันขึ้นมานะคะแล้วก็เขียนที่ขอบตาล่างบางๆนะคะคือเขาลุคนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้น อะไรเลยที่ขอบตาล่างคือไม่มีมาสคาร่าไม่ปัดขนตาล่างอะไรด้วยนะคะแค่ใช้สีน้ำตาลอ่อนอ่อนไลท์ ให้ดูมีขอบตาเท่านั้นเอง แบบนี้นะคะ ได้ละ จากนั้นก็ปัดมาสคาร่าดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้มาสคาร่าพิมจะใช้เป็นมาสคาร่าของลังโคมนะคะและ Extreme อันนี้นะคะ อันก็ดัดขนตา สำหรับคนที่ชอบติดขนตาปลอมติดขนตาปลอมก็ได้นะคะ แต่ว่าในลุคนี้เนี่ยเท่าที่พิมดูเจี๊ยบเขาก็ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ เขาใช้ปัดเอา แต่อาจจะปัดหลายรอบหน่อย แล้วก็ดัดให้งอนขึ้นมานะคะ แต่พิมวันนี้ก็จะปัดสักแค่รอบสองรอบเนี่ยค่ะพอละ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวก็จะดัดขนตาเพิ่มอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าที่เหลือของใบหน้าเขาแต่งอะไรไงกันบ้างจะใช้
สำหรับแก้มนะคะ
Shimmer Brick Compact ของ Bobbi Brown สี Rose นะคะ เพราะว่าในลุคเนี่ยเขาก็แก้มเป็นสีกุหลาบเลยนะคะ โดยที่จะปัดจากตรง ช่วงเหนือตรงช่วงกระดูก โหนกแก้มพอดีนะคะ พิมก็จะใช้วิธีหมุนนะคะ แล้วก็เก็บทั้งสามสีขึ้นมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็ยิ้มนิดหน่อย แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยหมุนเป็นวงกลม เพื่อกระจายสี ตรงช่วงสันจมูกนิดหน่อยนะคะ ให้ดูมีสีสันเลือดฝาด จากนั้นก็ลากที่เหลือจากแปรงค่ะมาปัดด้านหน้าแก้มนิดหนึ่ง นี่ก็จะได้สีตามแบบที่ในแบบนะคะ แล้วก็สำหรับลิปเนี่ยพิมจะใช้เป็น ลิปกลอสของ Victoria Jackson นะคะ สีนี้คือเนื่องจากว่ามันเล็กมากเขาจะไม่ได้บอกค่ะว่าเป็นสีอะไร แต่เวลาซื้อเนี่ยมันต้องซื้อเป็นเซตอยู่แล้วเพราะมันเป็นรุ่น mini super mini แบบนี้นะคะ พิมก็จะใช้ลิปกลอสสีนี้นะคะ ทาลงไปบนปากเลยนะคะ ลิปกลอสเซตนี้เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ ราทาก็จะรู้สึกหอมสบายผ่อนคลาย เดี๋ยววันเสาร์ที่จะถึงนี้พิมจะไป ร่วมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการแต่งหน้าของวิกตอเรียแจ็คสันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บประสบการณ์กลับมาเล่าให้ฟังว่า เขาทำอะไรยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ได้ปากสีอ่อนๆดูสุภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยพิมจะใช้เซตทุกอย่างโดยใช้แป้งแข็งผสมรองพื้นของ Maybelline นี่ค่ะเป็นรุ่น Clear Smooth อันนี้เป็นสีเบอร์นุไม่มีเบอร์ค่ะเป็นสี nude beige นะคะ ก็จะใช้เป็นพัฟของเขาเลยนะคะ แล้วก็ กดทับลงไปบนสีต่างๆที่เรา ปัดลงไปเรียบทาลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะใช้นิดนึงนะคะ ค่อยๆ แล้วก็ปัดถ้าเกิดว่ามีเศษสี อายแชโดว์หรือฝุ่นสีอื่นๆเนี่ย ให้ออกไปนะคะทำความสะอาด เนื่องจากว่าตอนแรกเราลง บี บี ครีมไปแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องลงแป้งอีกมากนะคะ ก็คือว่าสองครั้งครั้งละครึ่งๆก็เต็มพอดีนะคะ หมดโควต้าการใช้แป้ง เท่านี้เองนะคะ เราก็ได้ลุคแบบง่ายๆนะคะแบบ เรียบร้อยแล้วก็แต่งได้ทุกวัยนะคะ ตั้งแต่ผู้ใหญ่เด็กข้าราชการรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าเรียบร้อยมากเลยเป็นสีที่ออกโทนนูดเบจนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปแต่งได้จริง ถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถแชร์ลิงก์นี้ให้เพื่อนๆได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ